สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราเรียน grammar ไปนั่นก็คือคำว่าเสใช่ไหม คำว่าเสแปลว่าทำให้จุดๆๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นโซเชียลมีเดียกะအချိန်ကိုကုန်စေတယ်โซเชียลมีเดียทำให้เวลาหมด เสในที่นี้ก็คือแปลว่าทำให้จุดๆๆเนาะทำให้เวลาหมด ในวันนี้นะคะเราจะพามาเรียนการใช้เสอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ที่แปลได้อีกความหมายหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ในวันนี้ที่วันจะมานำเสนอให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักนั่นก็คือการใช้เซชินเดเซชินเดแปลว่าอยากให้จุดๆๆอยากให้จุดๆๆเมื่อคราวที่แล้วตัวเซตัวเดียวแปลว่าทำให้จุดๆๆคราวนี้นะคะเมื่อมีคำว่าชินนะที่แปลว่าอยากเนาะก็จะเป็นเซชินแดอยากให้จุดๆๆเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้อ่านว่าพัดเซชินแด พัดแปลว่าอ่านค่ะเซชินแดแปลว่าอยากให้จุดๆๆพัดเซชินแดแปลว่าอยากให้อ่าน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่อค่ะด้านล่างนะคะ อ่านว่าสามเมียเมียพัดเซชินเดสาแปลว่าอักษรหรือแปลว่าหนังสือค่ะ เมียเมียแปลว่าเยอะเยอะ พัดแปลว่าอ่านเซชินเดแปลว่าอยากให้ เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วภาษาพม่าเราจะแปลจากข้างหลังมาข้างข้างหน้า เริ่มค่ะ อยากให้ทำไมคะ อยากให้อ่านหนังสือเยอะเยอะอยากให้อ่านหนังสือเยอะๆสาเมียเมียพัดเซชินเด ประโยคที่สองค่ะ เขาพูดว่าตัวเซชินเดตัวแปลว่าไปเซชินแดแปลว่าอยากให้ตัวเซชินแดอยากให้ไป แล้วเรามาดูตัวอย่างแบบประโยคยาวๆกันบ้างค่ะ เขาพูดว่าบกานโกพยาภูตัวเซชินแดบกันบกันก็คือเมืองพุกามนะคะ คนไทยชอบพูดว่าพุกามเนาะ ภาษาเมียนมาจะพูดว่าบกัน เขียนว่าปุกันนะคะ ให้ออกเสียงเป็นบกัน ตัวต่อมาค่ะ เขียนว่าบุยา ให้ออกเสียงว่าพยา พยาแปลว่าพระค่ะ ภูแปลว่าไหว้ พยาภูแปลว่าไหว้พระ ตัวแปลว่าไป เซชินแด แปลว่าอยากให้ เวลาเราแปลนะคะ เราก็ค่อยๆแปลค่ะ ประโยคนี้บากานโกพยาภูตัวเซชินแด อยากให้ทำไมคะ อยากให้ไปไหว้พระที่เมืองพุกาม สิ่งที่เราอยากจะไป สิ่งที่เป็นสถานที่ปลายทาง เราจะใช้โก เราจะใช้โกเสมอนะคะ เราจะไปไหนคะ เราจะไปพุกามใช่ไหม เราก็เอาโกมาไว้หลังสถานที่ที่เราจะไปนะคะ โกนอกจากจะเน้นตัวหน้าที่เป็นกรรมแล้วนะคะ ยังใช้เน้นสถานที่ที่เราจะไป สถานที่ปลายทางที่เราจะไปนั่นเองเนาะ เดี๋ยววันจะค่อยๆทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดูประโยคที่สามกันต่อค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า อสิมปีเซชินเด อสิมปีแปลว่าราบรื่นค่ะ หรือว่าสะดวก อสิมปีเซชินเด อ่า อยากให้ราบรื่น อยากให้แบบอะไรก็ให้สะดวกอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ เขาพูดว่า ซีบัวเย อสิมปีเซชินเด ซีบัวเยแปลว่าธุรกิจค่ะ อสิมปีราบรื่น อ่ะ สะดวกไม่ติดขัดแบบนี้นะคะ เซชินเด เวลาเราแปลเราก็แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าค่ะ อยากให้ธุรกิจราบรื่น ซีบัวเย อสิมปีเซชินเด อยากให้ธุรกิจราบรื่น ประโยคที่สี่ค่ะ ประโยคนี้ก็ใช้บ่อยมากๆ ยกตัวอย่างเช่น อโลกอากาย อโลกอากายแปลว่าการงานค่ะ อสิมปีแปลว่าราบรื่น เซชินแด อยากให้ อโลกอากาย อสิมปีเซชินแด อยากให้การงานทำไมคะ ราบรื่น เป็นยังไงคะ พอเราเข้าใจแล้วเนาะ เราจับทางได้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก คราวนี้ก็อยู่ที่การหมั่นสะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆค่ะ ประโยคที่ห้านะคะ พิเศษชินแด พิษนะคะ แปลว่าเป็นค่ะ เซชินแด แปลว่าอยากให้ พิเศษชินแด อยากให้เป็น เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อ่านว่า เพเพกะมองเลโกปิญญาตาพิเศษชินแด เพเพแปลว่าคุณพ่อค่ะ มองเล แปลว่าน้องชาย คราวนี้ประโยคนี้วันตั้งใจเอามานะคะ ก็มีทั้งกะ มีทั้งโก เราอยาก เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอาคุณพ่อเป็นประธานหรือน้องชายเป็นประธาน เราก็ดูที่ตัวที่ตามมาค่ะ ตัวที่ตามมาหลังคุณพ่อก็คือกะ ก็คือตัวบ่งชี้ประธานค่ะ ตัวที่ตามมาจากมองเลที่แปลว่าน้องชายก็คือโก ตัวบ่งชี้กรรม คราวนี้เรารู้แล้วว่าพ่อเนี่ยเป็นประธานน้องชายเนี่ยเป็นกรรมทำอะไรสักอย่างอยู่ในเรื่องหนึ่งเนาะ อ่านต่อข้างหลังค่ะ ปิญญาแปลว่าความรู้ค่ะ ปิญญาตัดก็คืออยากให้มีความรู้ อยากให้จากที่ทำอะไรไม่เป็นน่ะ ให้มีความรู้ทำเป็น แต่ก่อนน่ะเราบวกลบคูณหารเลขไม่เป็น พอเราเข้าโรงเรียนเราก็บวกลบคูณหารเลขเป็น แต่ก่อนเราขับรถไม่เป็น พอเรามีการใช้ตัดเนี่ยค่ะ ก็คือกลายเป็นคนที่ขับรถเป็นแบบนี้นะคะ พิษแปลว่าเป็น เซจินแด แปลว่าอยากให้ ถ้าแปลตรงตัวเราจะไม่ได้ความหมายนะคะ นอกจากการที่เราจะสะสมคำศัพท์แล้วเราจะต้องแปลจับใจความให้เป็นด้วย นั่นก็คือประธานคืออะไรคะ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อทำไมคะ อยากให้กรรม กรรมคือใครคะ น้องชาย อยากให้น้องชายทำไมคะ เป็นความรู้ ภาษาไทยเราพูดกันไหม ก็ไม่พูดใช่ไหมคะ เราพูดว่าคุณพ่ออยากให้น้องชาย มีความรู้ มีความรู้ แต่เราก็จะต้องเรียนรู้ไงคะว่าคำว่ามีความรู้ในประโยคแนวเนี้ย ภาษาพม่าเขาพูดว่าปิญญาตัดพิเศษชินแด พิเศษชินแด เนาะ เราก็เรียนรู้กันไป คำไหนประโยคไหนเราเหมือนกัน มันก็ง่ายค่ะ คำไหนประโยคไหนมันต่างกัน เราก็ค่อยๆจับใจความนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะวันไม่สามารถเอาแต่คำง่ายๆ ประโยคง่ายๆ แล้วก็แปลตรงตัวมาสอนได้ทุกครั้งเนาะ เพราะความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ทุกอย่างที่แปลได้ตรงตัวเป๊ะๆๆแบบนั้นเนาะ เราต้องฝึกจับใจความด้วย วันก็เลยเอาประโยคที่ค่อนข้างยากมาผสมให้เพื่อนๆได้ฝึกด้วยกันนะคะ เรามาดูประโยคต่อมากันค่ะ อ่านว่าลาเซจินแด ลาแปลว่ามา เซจินแด แปลว่าอยากให้ ลาเซจินแด อยากให้มา อยากให้มา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการแต่งประโยคกันค่ะ ตะแงชินโก เองอแล ลาเซจินแด ตะแงชินแปลว่าเพื่อนค่ะ ตะแงชินแปลว่าเพื่อน เจอโกอีกแล้วเนาะ บ่งบอกอะไรคะ บ่งบอกกรรม ตัวต่อมาค่ะ เอ่งแปลว่าบ้านค่ะ อะแหล่ อะแหล่แปลว่าเที่ยวค่ะ หล่าแปลว่ามา เซชินแด แปลว่าอยากให้ค่ะ พอเราค่อยๆอ่าน ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ มีโกมาอยู่ต่อท้ายเพื่อนเนี่ย เรารู้แล้วว่าเพื่อนต้องเป็นกรรมแน่ๆเลย เราก็ค่อยๆแปลค่ะ ก็คืออยากให้ใครมาคะ อยากให้เพื่อนเนี่ยมา เที่ยวบ้าน อยากให้เพื่อนมาเที่ยวบ้าน เราก็เอาโกมาใส่ที่เพื่อนเนาะ เพราะว่าเพื่อนเป็นกรรมเนาะ เราอยากให้เพื่อนมาใช่ไหม เพื่อนก็เป็นกรรมเนาะ ตะแง่ชิงโกเองอแลลาเซชินแด ประโยคที่เจ็ดนะคะ อ่านว่าปีเซชินแด แปลว่าอยากให้เสร็จค่ะ หรืออยากให้หมด อยากให้เสร็จหรือว่าอยากให้หมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโควิดกาละเมียนเมียนปีเซชินแด โควิดเนาะ กาละก็คือเวลาค่ะ เมียนเมียนแปลว่าเร็วเร็ว ปีแปลว่าหมดค่ะ เซชินแด อยากให้ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลนะคะ แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าเนาะ อยากให้ทำไมคะ เวลาโควิด ก็คือช่วงเวลาโควิด เราก็ต้องมีการแบบเออใช้คำที่ฟังแล้วคนฟังเนี่ยเข้าใจในรูปประโยคด้วยเนาะ อยากให้ช่วงเวลาโควิดทำไมคะ หมดเร็วๆ หมดเร็วๆ เมียนเมียนปีเซชินแด อยากให้ช่วงเวลาโควิดหมดเร็วๆ ประโยคที่แปดค่ะ อ่านว่าเนเซชินแด เนแปลว่าอยู่ เซชินแด อยากให้ เนเซชินแด อยากให้อยู่ เรามาดูประโยคตัวอย่างข้างล่างกันค่ะ ยาวมากเนาะ แต่บอกเลยว่าไม่ยากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เขียนว่าโควิดพิษแดอเชง โควิดพิษแดอเชง พิษแปลว่าเป็นค่ะ แดที่อเชง เวลา เวลาทำไมคะ เวลาที่เป็นโควิด ฟังเราอาจจะแบบเออเข้าใจแต่ภาษาไทยเราพูดไหม ไม่พูด เวลาที่เป็นโควิด แล้วก็ช่วงเวลาโควิด หรือช่วงโควิดนั่นเองเนาะ ตัวต่อมาค่ะ อ่านว่าอาโลงโก เจอโกอีกแล้วเนาะ แสดงว่าข้างหน้าต้องเป็นกรรม อาลงแปลว่าทุกคนค่ะ เองมาแปลว่าที่บ้าน เองแปลว่าบ้าน มาแปลว่าที่ เองมาที่บ้าน แบแปลว่า only ค่ะ แค่เนาะ เนเซชินแด อยากให้อยู่ อยากให้อยู่ เรามาค่อยๆแปลกันค่ะ โควิดพิดแดเชง ช่วงเวลาโควิดทำไมคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยทำไมคะ อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ที่บ้านหรืออยู่แต่ในบ้าน มันค่อนข้างที่จะกระโดดไปกระโดดมามากเลย ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ฝึกแปลแบบนี้ไปค่ะ เดี๋ยวพอเราแปลเก่งขึ้นนะคะ เรารู้จับจังหวะจับทางได้เนาะ คราวนี้เราก็จับใจความได้ในทันทีค่ะ อีกครั้งนะ โควิดพิดแดเชง ช่วงเวลาโควิดทำไมคะ อาลงโก เองมาแบเนเซชินแด อยากให้ทุกคนค่ะ อยู่ แต่ที่บ้านอยากให้ทุกคนอยู่แต่ที่บ้านหรืออยู่แต่ในบ้านแบบนี้ค่ะ ประโยคที่เก้านะคะอ่านว่าน้าทองเซชินแดน้าทองแปลว่าฟังค่ะเซชินแดอยากให้น้าทองเซชินแดอยากให้ฟัง เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาพูดว่ายังไงเนาะ ตาตะมีแปลว่าลูกชายลูกสาวค่ะด้วยเจออีกแล้วด้วยในที่นี้นะคะเป็นการบ่งบอกความเป็นพหูพจน์แสดงว่าไม่ใช่แค่ลูกชายหนึ่งคนแล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกสาวหนึ่งคนด้วยเนาะโกเจอโกอีกแล้วข้างหน้าเป็นกรรมนะคะมีบะสกามีบะแปลว่าพ่อแม่ค่ะสกาแปลว่าคำพูดน้าทองเซชินแดอยากให้ฟัง อยากให้ฟังเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลกันค่ะเขาพูดว่าอยากให้อยากให้ใครคะลูกชายลูกสาว อยากให้ลูกชายลูกสาวเนี่ย ฟังคำพูดของพ่อแม่ ภาษาไทยเราจะไม่พูดว่าอยากให้ลูกชายลูกสาวถูกไหมคะเราก็จะพูดว่าอยากให้ลูกๆความที่เราพูดคำว่าลูกๆเราก็เห็นภาพแล้วเนาะว่ามันเป็นพหูพจน์เนาะมันมีการใช้ด้วยมาด้วยก็คือไม่ใช่ลูกของบ้านนี้บ้านเดียวอ่ะก็คือคนที่เป็นลูกๆเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยทำไมคะฟังคำพูดหรือว่าคำสอนของพ่อแม่ โอเคไหมคะ ประโยคสุดท้ายค่ะอ่านว่าเลงมาเซชินแดเลงมาแปลว่าเชื่อฟังใช้บ่อยมากๆเลงมาแปลว่าเชื่อฟังค่ะเซชินแดแปลว่าอยากให้ เลงมาเซชินแดอยากให้เชื่อฟังอยากให้เชื่อฟังเรามาดูตัวอย่างข้างล่างกันนะคะเขาอ่านว่ามีบะไดกะมีบะแปลว่าพ่อแม่ค่ะไดแปลว่าทุกคนมีบะไดก็คือพ่อแม่ทุกคนเจอกะอีกแล้วเห็นทันทีเลยว่าข้างหน้าต้องเป็นประธานนะคะเก็บเอาไว้ในใจก่อนเนาะ ตาตะมีไดโก ตาตะมีแปลว่าลูกชายลูกสาวไดแปลว่าทุกคนตาตะมีไดแปลว่าลูกชายลูกสาวทุกคนเจอโก เจอโกอีกแล้วทำให้เรารู้ว่าข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยลูกชายลูกสาวทุกคนเนี่ยต้องเป็นกรรมเนาะตัวต่อมาค่ะเลงมาเซชินแดอยากให้เชื่อฟังประโยคนี้มันยาวค่ะแต่บอกเลยว่ามันง่ายเพราะว่ามันมีกะมีโกบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นประธานอะไรเป็นกรรมเดี๋ยวเรามาเริ่มเนาะตัวที่เป็นประธานเราก็อ่านก่อนค่ะมีบะไดกะอ่าพ่อแม่ทุกคนพ่อแม่ทุกคนค่ะทำไมคะอยากให้กระโดดมาด้านหลังอีกแล้วอยากให้ทำไมคะตัวที่เป็นกรรมก็คือลูกชายลูกสาวทุกคน คนไทยเราพูดว่าลูกๆเนาะอยากให้ลูกๆทุกคนทำไมคะเชื่อฟังอยากให้ลูกๆทุกคนเชื่อฟัง ของเราเป็นอีกแบบ ภาษาพม่าเป็นอีกแบบ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ พ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกๆทุกคนเชื่อฟัง สิบประโยคในวันนี้นะคะ ที่เอามาฝากไม่ใช่เพื่อตัววันเองเลยเนาะ วันต้องการให้เพื่อนๆได้ฝึกกันอย่างเข้มข้น ได้เห็นถึงวิธีการใช้ ได้รู้ว่าเวลาเอาเข้าประโยคแล้วเนี่ยจะมีวิธีการจับใจความและอ่านแบบไหน เวลาเราเข้าใจแล้วมันจะส่งผลให้เราเนี่ยพูดได้ถูกต้อง เวลาเราพูดกับเขา เขาจะได้ฟังเราออกค่ะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมเขาฟังเราไม่ออก เราพูดแล้วเขาทำไมฟังไม่ออก ก็เพราะว่าเราไม่ได้พูดในภาษาของเขาค่ะ ถ้าเรารู้แล้วว่าต้องพูดภาษาเขาแบบไหน เขาฟังเราออกแน่นอนค่ะ ในหัวข้อหน้านะ จะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ